นี่นะ
ดูอาหารเด็กๆนะคะ โอ้โห วันนี้พ่อซื้อกระทะมาใหม่ นี่ ดูนะคะ แต่ละคน <laughs> จดจ่อมากเลย พี่ขาว อันนี้ของพี่ขม อันนี้ของน้องหลอดดูน้ำลายนะคะ เอ้า วันตัวนี้นั่น เร็วๆเนี่ยพ่อ หิวเร็วนี่เนาะ เร็วๆเนี่ย ของแคนนอนไม่มีอาหารเม็ดนะคะ รู้สึกว่ากินอาหารเม็ดแล้วเขาจะอ้วก ก็เลยลองเปลี่ยนให้กินข้าวอย่างเดียว
เอาสีดอยบริกินเศร้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผม คอยเด้อ
รอเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย พอ เร็วๆเนี่ยหิวเร็วนี้
คอยก่อนมันห่อนอยู่ กินไม่ได้หรอกมันห่อน
ดูแคนนอนนะคะ <laughs> สีหลอดจ้องถ้วยขมให้ยังอะลูกฮะ จ้องถ้วยขมเนี่ย
ขาวเขาไว้เด้อขาวนะ สีดอนอยู่ไสสีดอนนะสีดอนอยู่ไสหิววะนี่เขาหนามันน่ะ เวลาเอิญอายุซื่ออยู่ ไม่นอนมันห่อนอยู่ดิ นอนโคตรห่อนเลย
ตอนใดสิกินได้นี่พ่อ น้ำลายไหลอะเบิ่งสีหลอดน้ำลายไหลแล้วนั่น
มันแค่นอนโคตรห่อนเลย
<laughs> สีหลอดกับแคนนอนตัวเท่ากันนะ
คอยก่อนคอยก่อน
<laughs> จดจ่อนะคะ ตอนนี้ทุกคนจดจ่ออยู่ที่ถาด พ่อต้องเพิ่มไฟให้แคนนอนเด้อนี่เด้อ แคนนอนอยู่มืดเด้อนี่นะ
คอยก่อนคอยก่อนคอย คอยก่อนเด้อ คอยก่อนเด้อ
เปิดไฟให้แคนนอนกินข้าวนะ <laughs> โอ้ยพ่อ
คอย เอาพรีเซนเตอร์อย่างมาตั้งวันนี้นะ
บ่ไหวแล้วพ่อ เร็วๆแน่อ้วนหิว
คอย ขอมือโซ่ดูเนี่ยขอมือ
แต่ละตัวจ้องตาไม่กระพริบ
ขอมือ
เข้ามือ
ขอมือ
เก่ง แคนนอนเก่งลูกเก
คอยคอ่ย
ง
มือ
สีหลอด เก่ง อู้ สองข้างเก
คอยคอ่ย
ง
มือ
ขม ขมมือสั่นๆนั่น
เออ ทางนี้
ขม
ทางนี้ทางนี้
<laughs> เก่งลูก
คอย เอา
ขาว เก
คอย่เอากินได้
ง กินแล้วนะคะ กินแล้ว อาหารวันนี้มีข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่ แคนน่อน สายแซ่บบ่ลูก โอ้ ขอกินนำแน่ ขอแม่กินนำแน่ อ้วน ขอกินนำแน่